รับเข้าสู่รายการ FrogFun Film นะครับ
part เท่าไหร่ครับ
part ที่ 7 แล้วครับ
โอเคครับ
เราวันนี้เราจะมาทำการป่วนโรงเรียนเป็น part สุดท้ายแล้วครับ พร้อมยังครับตากล้อง
พร้อมครับ นี่ครับมีแขกรับเชิญครับ
พร้อมวิ่งไหมครับ พร้อมหรือยังครับ ผมไปแล้วนะ
เต็มตัว
ไอ้เราตากล้องด่วน
กูจะผ่านไหม โอ้โห กูกลัวว่ะพี่มึงว่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับพร้อมยังพร้อมอีกรอบยังยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ พร้อมยัง พร้อมยัง
โอเคพร้อม
ไป โอ้ เฮ้ย อ๋อครับ มีไฮไลท์ครับ เราจะป่วนชั้นหนึ่ง
โอเคครับ แกลองกูหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง จบ
เนื่องจาก
ไอ้บ้า
เราวิ่ง
ผมยอมแพ้คุณ
เราวิ่งเหนื่อยทั้งวันแล้วนะครับ เราขอจบ part สุดท้ายเพียงเท่านี้ครับ
โอเคครับ